ราคาเก่าเหมือนกัน ไหนว่านาจับใจไปดีก็
สวัสดีครับ
เอามัน
AVD มือสองมาเลยครับ
เนี่ย
ว่าพี่น้องมาเมืองงามเลยครับ
เขาก็ไอ้เงย ลืมตาอาปากเลย
ดาว9 บาทเด้อครับ
ปุ๋ยเนี่ยผมนี่เลย
สัญญาผ่านแถมเงินสดคืน5,000 บาทครับ
ว่าไปวาง มันเห็นอยู่แล้วยังเข้าเห็นอยู่นะ3 ปี เขาเห็นว่าเดี๋ยว 3,000 ล้าน เฮลี่ก็3,000 ล้านเนี่ยพับเลย
มือสองสภาพนางฟ้าเลยครับ แถมประกันรถให้ปีหนึ่งทะเบียนพรบยางละปีเสื้อหมวกกันน็อก แถมเงินสดคืน5,000ครับพี่น้อง
ใส่พวกแก๊สใส่ เบรก ยางนี้ สายลุยเนี่ยเปลี่ยนเป็นสายลุย ก็เป็นเปิดเลขไม้สุดท้าย
เดี๋ยวมือไหนเนี่ยบอกตอนจะซื้อ ลองเอาพวกนี้ไปคัดผลแลกเกอร์มัน
หล่อแบบงามเลยครับพี่น้อง
แล้วมันเป็นพวกนี้ก็เจอที่นี่อยู่
ลอง
วันนี้กี่วันลูกค้าก็ซื้อน้ำมันมันไล่ก็เลยมาเป็นเนี่ย
เป็นวาเว้ย
ลองไปคัดแล้ว
หมอต้องหมอถามไปอันนี้ค่อยเสือตัว
เพราะว่าห้อยกาว เออแม่นต้นนี้นะจะเป็นห้อยเสือกนี่จะเป็นห้อยน้ำยา ล้างกาว
ชูแก๊สกรอบนะครับ เดี๋ยวสิพี่น้องมึงเลื่อนไหมครับ687 กิโลเมตรครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ